จริงเลยเชียร์นะ นอนกับพี่ยศที่เขาใหญ่ อืมไปเขาใหญ่ก็ไม่บอก ผมว่าจะขึ้นไปตอนปีใหม่อยู่ฮะแต่ว่าเอ่อเพราะว่าจะไปทำบุญให้กับอ่าสังแม่นะครับผมเนาะ ตอนปีใหม่นะฮะตาม ตามตาม วันทองทำอ่าวันทองทำไมสองใจ วันทองทำไมสองใจก็เพราะว่าอืมวันทองทำไมสองใจ วันเอ่อเอ่อวันทองทำไมสองใจ วันทองเขา เขาอะไรอ่ะนึกไม่ออกใครใครช่วยใครช่วยตอบทีวันดีวันดีครับวันดีครับ <laughs> ทำไมวันทองทำไมสองสองใจใช่ป่ะ อืมจริงๆเลยคำตอบสิ <laughs> คำตอบมันอยู่ติดเนี่ยมันอยู่ที่ปากเรานี่แหละ เออ เนี่ยคำตอบอยู่ที่ปากวันทองทำไมสองใจเพราะว่าเพราะว่าวันทองเขา เพราะอ่าเพราะว่าวันทองเขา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 เออ เออคือ เดี๋ยวนึกก่อน เมื่อวานยังนึกออกอยู่เลยอ่ะคิดดูดิ นะฮะไอ้ที่นึกแล้วมันนึกอะไรนึกคำตอบนะเพราะเราเคยเคยได้ยินอยู่ไงไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ อ่า วันทองไปสองใจเพราะว่าอ่าวันทองไปสองใจเพราะว่าอ่าเพราะว่าอ่า วันทองทำไมวันทองทำไมถึงสองใจวันทอง ทำไมสอง เพราะว่าวันทองอ่า เพราะว่าวันทองเขาเขา เอ่อเขาเขาไม่ได้สองใจแต่เขาใจเดียว วันทองวันทอง ใช่ปะ ใช่ปะ <laughs> จะจำไม่ผิดอะอะไรอะไรอย่างนี้แหละประมาณนี้เลยมั้งเออจะจำไม่ผิดนะคุณตู่อย่าว่ากันดิโอ้ย พี่กฤษณาบอกเอาหมุนเหรอ เอาหมุนเหรอถามจริงหมุนเหรอ เร็วเร็วเลยครับอะไรคุณตู่เร็วเลยครับทำไมหมุนนะถึงกับ ถึงสุอ่าถึงสุพรรณมัจฉา สวัสดีครับสวัสดีครับแอบเก็บ <laughs> ใช่เปล่า อุ้ยใช่เปล่า หมุนเหรอ แต่ของผมไม่หมุนน่ะเออของผมทำไมไม่หมุนน่ะ ใช่เปล่าใช่ไหมคุณตู่ อุ้ย คุณตู่จะทำให้ผมใจเสียดิเออ แล้วฝั่งนี้หมุนปะฝั่งนี้หมุนปะ เนี่ยแต่ข้าวก็เสมอมากเลยอะนะฮะ หยอกหยอกหยอกอ๋อขอบคุณมากครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้าเล่นกันได้ครับเล่นได้เล่นเล่นได้เลยเล่นเล่นได้ครับเล่นได้ แต่ข้าวเนี่ยยอมรับว่าข้าวก็สวยข้าวก็เสมอพรึบเลยนะครับ ใช่ป่ะคุณตู่ บอกมาเลยเชียว เออ แม่ถามใครมาถามมาถามผม อืมถ้าอยู่ถ้าอยู่แถวถ้าอยู่แถวนั้นโอ้ยสองผัวเมียครับฮะ สองผัวเมีย แล้วสองผัวเมียแล้วยังไงอ่ะสองผัวเมียแล้วแล้วเมื่อกี้ วันทอง วันสอง สองสองผัวเมีย สองผัวครับอ๋อ เออคำถามนี่นะจริงๆนะจะเจ็บไว้จนวันตายนั่นแหละเออจริงๆอ่ะ <laughs> ระวังเจอด่าด้วยนะ เออคำถามนี้จริงๆอะจะเจ็บไว้จนวันตายแหละเออคุณตู่ แม่ จริงๆคำถามนี้เจ็บไว้จนวันตายแหละเออคำถามนี่นะ เออ ทำให้เรา หน้าแหกอีกแล้วหน้าแหกหลายเที่ยวแล้วจริงๆนะเราหน้าแหกหลายเที่ยวแล้วเนี่ยจริงๆนะ อันนี้คำถามชาวนี่แหละเออแต่จริงแล้วก็ไม่น่าหรอกแต่ที่ว่า แต่ทีนี้ว่ามันยังไงอะ บางทีก็เนี่ยนี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรที่ใกล้ตัวนะฮะ อะไรที่ใกล้ตัวแล้วส่วนมากอะเราจะคิดไม่ค่อยถึงหรอก ใช่ป่ะอะไรที่ใกล้ตัวน่ะปัญหาเนี่ย อะอย่างอย่างอย่างคุณตู่ก็ถามมาเนี่ยนะเป็นปัญหาชาวมันเป็นปัญหาใกล้ตัว เป็นพอเป็นแล้วคนเราอะคนเราทุกวันเนี่ยนะฮะ เขาไม่ค่อยมองอะไรที่ใกล้ตัวก็ชอบมองไกลๆก็ชอบมองก็ชอบมองแบบเอ่อ มองการไกลหรือมองอะไรที่ที่ว่าไกลๆแหละเออจะหารู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่